สวัสดีครับต้อนรับสู่โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสองวันนี้ขอนำทุกท่านนะครับมารับชม การฉีดวัคซีน Pfizer เข็มที่สองของนักเรียนระดับชั้นม.ปลายนะครับบรรยากาศภายในโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยเป็นอย่างไรกันบ้างกระบวนการขั้นตอนเป็นไปตามหลักการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้มีคุณหมอมาฉีดยาให้กับนักเรียนโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าขั้นตอนวิธีการความปลอดภัยมาตรการต่างๆภายในโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยบอกได้เลยว่าเข้มงวดอย่างแท้จริงนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ และนี่เป็นจุดแรกนะครับของการลงชื่อนะครับเช็คชื่อพบที่ปรึกษานะครับครูที่ปรึกษาก็จะนั่งประจำจุดใต้หอประชุมโรงเรียนพระโขนงวิทยาลัยนะครับโดยมีนักเรียนนะครับเข้ามา ลงชื่อนะครับ เป็นจุดแรกนะครับของการพบกับครูที่ปรึกษาเพื่อจะดูเพื่อจะดูเอกสารต่างๆนะครับ และเข้ามาสู่หอประชุมโรงเรียนพระโขนงวิทยาลัยนะครับนักเรียนก็จะต้องผ่านกระบวนการของการคัดกรองนะครับ นี่นะครับ
ในนามโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยนะครับก็ยินดีต้อนรับ ท่านคุณหมอนะครับประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์ทุกท่านเลยนะครับ จาก องค์กรครูไทยนะครับแล้วก็ เด็กเก่งเด็กดีสีหอมทุกคนนะครับ
โดยมีคุณครูนะครับคอยประจำณจุดคัดกรองนะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ และขอขอบพระคุณนะคะบุคลากรทางการแพทย์นะคะคุณหมอนะคะที่มาฉีดวัคซีนให้เพื่อนๆทั้งสองท่านในตรงนี้ค่ะ
มีการกดเจลแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเข้าสู่ กระบวนการขั้นตอนครับ
ตอนนี้นะ
หลังจากผ่านจุดแรกมาเป็นจุดที่สองนะครับเป็นจุดของการลงทะเบียนนะครับโดยมีคุณหมอครับ นั่งประจำจุดคอยที่จะให้บริการนักเรียนนะครับ จุดนี้เป็นจุดของการลงทะเบียนนักเรียนนะครับ
ก็เรียนแจ้งเลย
รายละเอียดตามบัตรประชาชนนะครับ
ลูกๆเด็กๆมีสีทองของทุกคนนะครับ ตามมาตรของลูกๆพระโขนงพิทยาลัยทุกคนนะครับ
และมาถึงจุดที่สามนะครับจุดของการพบแพทย์สำหรับนักเรียนที่
ยิงมาอย่าให้โทรมาเลยนะครับ
มีอาการหรือว่าเป็นโรคประจำตัวนะครับเพื่อจะให้คุณหมอนะครับ
เดินครับลูกๆสีทองอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่เลยคุณหมอคนสวยของเรานะครับ
เป็นด่านแรกเลยนะครับที่
นั่งอยู่คอยที่จะให้คำปรึกษาให้กับนักเรียนในก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนของการฉีดวัคซีน
เข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับ
Pfizer ในวันนี้ครับ และนี่เป็นจุดที่สามนะครับ จุดรอรับวัคซีนของนักเรียนนะครับ ซึ่งในตรงนี้ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนนะครับ ก็จะมีคุณหมอนะครับ คอยที่จะนี่ ดำเนินการกับวัคซีนกันก่อนเลยนะครับ ต้องขอบคุณคุณหมอนะครับ จากโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะครับ วัคซีน Pfizer นะครับ จะต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะถึงแขน น้อยๆของนักเรียนโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยครับ และมาถึงขั้นตอนที่สำคัญของนักเรียนแล้วครับ นี่เลยครับ จุดฉีดวัคซีนครับ ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เลย กลัวไหม ไม่กลัวนะ เอาละ เรามาดูกันนะครับ ว่านักเรียนหน้าตาจะเป็นยังไง ลงเข็มไปเรียบร้อย ลงเข็มไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่นักเรียนพระโขนงวิทยาลัย ไม่ธรรมดานะครับ เจ็บไหม เจ็บไหม มันรู้สึกยังไงบ้าง
มา
รู้สึกยังไงบ้าง
เฉยๆครับ
สบายสบาย
พร้อม
ชิวๆ
อ่า
ไม่รู้สึกอะไรเลย เออ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากครับ
ทางการแพทย์คอยดูแลนะคะ
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยเจ็บไหมครับ
ส่วนนักเรียนคนไหนที่มีอาการผิดปกตินะคะ ให้ยกมือขึ้นนะคะ
ไม่เจ็บเลยรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้จันมงคล
หรือไม่ก็เดินมาทางจุด first aid
เฉยๆครับ
โอ้
ด้านหน้าได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก เรามาดูหนุ่มคนนี้กันครับ
เยี่ยมมากครับ
จะรู้สึกยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหมเนี่ย เอาคุยกับรองไว้ก่อนเร็ว เออ ถูกแขนเสื้อไว้ รอไว้เลย ตื่นเต้นไหม
ไม่ค่อยครับ
เออ ครั้งที่แล้วเป็นไงบ้าง ครั้งที่แล้วเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม เหมือนมดกัดนะ เออ ไปแล้วครับ นี่ และนี่เป็นจุดสุดท้ายนะครับ จุดพักสังเกตอาการ สามสิบ นาทีนะครับ หลังจากที่นักเรียนเข้าสู่กระบวนการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาสู่ขั้นตอนนี้ คือสังเกตอาการนะครับ สามสิบ นาทีนะครับ โดยมีคุณหมอ ให้ความรู้ นะครับ ให้ความรู้พร้อมกับดูทีวีไปด้วยความรู้ของการฉีดวัคซีนนะครับ และในจุดก่อนที่นักเรียนจะกลับนะครับ ก็คือจุดของการรับ บัตร นัดเข็มต่อไปนะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้ก็คือเป็นเข็มที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีคุณหมอนะครับ พยาบาลนะครับ คอยนั่งประจำจุดอยู่เช่นกันนะครับ ครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมของการรับวัคซีน Pfizer เข็มที่สองของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานครเขตสองนะครับมัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตสองนะครับและนักเรียนตอนนี้ก็ได้เข้าสู่กระบวนการขั้นตอน การเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังของผมก็จะเป็นภาพบรรยากาศของการพักคอยนะครับสามสิบนาทีนะครับลำดับต่อจากนี้นะครับเราจะมารับฟังท่านผู้อำนวยการนะครับในการที่ ในการที่จะมาเกี่ยวกับนโยบายของการเปิดภาคเรียนและการรับวัคซีนในครั้งนี้ โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยท่านยุบลบุญอินทร์นะครับรับชมครับ
วันนี้โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยได้จัดฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนในระดับ ชั้นมัธยมปลายนะคะในเข็มที่สองนะคะเป็นไฟเซอร์นะคะซึ่งหลังจากที่เราฉีดวัคซีนครบสองสัปดาห์นะคะโรงเรียนก็จะทำการเปิดการเรียนการสอน onsite นะคะซึ่งต่อจากนี้ไปโรงเรียนก็จะทำมาตรการตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะคะเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและก็ลูกๆที่จะมาโรงเรียนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวิลเลียม มัตสัน ผมเรียนอยู่ที่สี่ทับสี่ครับ วันนี้ผมมาฉีด โดสอันที่สองครับ ผมมั่นใจมากเลย แล้วก็พร้อมที่จะมาเรียนกับ เจอเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับ โรงเรียนที่ ให้นักเรียนได้วัคซีนนะครับ
เพื่อรับเกียรติ นายเอกรวีพูลสวัสดิ์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวทัชยาจันชุ่มหนูขอบคุณ
นายธนวัฒน์แปยอ
วัคซีน หนูได้รับวัคซีนเข็มสองแล้วค่ะ ขอบคุณคุณครู ขอบคุณผอนะคะ ที่ได้รับวัคซีนดีๆมาให้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอ่อเป็นคุณแม่ของน้องภัทรดลดาวคำนะคะ ก็คือวันนี้พาน้องมาฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้วค่ะ ก็ดีใจค่ะ ก็อยากให้โรงเรียนเปิด โรงเรียนเปิด onsite ตามปกติ ที่ อ่าที่ตอนนี้ อะไรนะ
ครับอยากเห็นอยากเห็นลูกมาโรงเรียนใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ค่ะ อยากเห็นลูกมาโรงเรียนปกติตามปกติ
และจุดนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผู้ปกครองนะครับมานั่งคอยรับนักเรียนนะครับ จุดที่ผู้ปกครองมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับก่อนที่นักเรียนจะขึ้นสู่ หอประชุมนะครับโดยให้ผู้ปกครองมานั่งคอยนะครับลูกๆอยู่ตรงนี้ครับ โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัย ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตนตามมาตรการทางภาครัฐ เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยความห่วงใยจากพวกเราทุกคนนะครับ